ในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีมีผู้สูงอายุ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน นับเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ เทศบาลนครนนทบุรีสร้างความเข้มแข็ง จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุขึ้น ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสถานที่จัดกิจกรรม และบริการพัฒนาด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ ครอบคลุมทุกมิติ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในชุมชนได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุขโดยมีเครือข่ายจิตอาสาที่มีความเข้มแข็ง พร้อมถ่ายทอดความรู้สู่เพื่อนสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ผู้สูงอายุที่เข้ามาใช้บริการของศูนย์จะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรม มีเพียงการชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้า ปัจจุบันมีสมาชิกในศูนย์มากกว่า เก้าพัน คนกิจกรรมในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เป็นกิจกรรมส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ รวม สามสิบสอง กิจกรรม โดยผู้สูงอายุที่มีความรู้ทักษะการดูแลสุขภาพ สามารถดึงศักยภาพเข้าร่วมเป็นวิทยากรอาสา สร้างความภาคภูมิใจและคุณค่าในตนเองนอกจากนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทางศูนย์ได้จัดกิจกรรมนครนนท์สุขภาพดี ผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย ปีชีวีมีสุขและการประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สังคมเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ และสร้างแรงจูงใจให้ผู้สูงอายุและครอบครัวได้ดูแลส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้มีผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี รับรางวัลจำนวน แปด ท่านในอนาคตเทศบาลนครนนทบุรี มีแนวคิดขยายผลจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน มีประธานชุมชนเป็นคณะกรรมการดำเนินงานของศูนย์ เพื่อกระจายการให้บริการได้อย่างทั่วถึง และใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้น